ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPchannel กันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนนะมาวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมเลยเกม
ปู ปลา
น้ำเต้าปูปลานะเรามาอยู่กับเกมน้ำเต้าปูปลาสักหน่อยแล้วกันกับทุน
กุ้ง
2,000 นะเพื่อนนะ มาเดี๋ยวรอบนี้คืนนี้เราขอมาลุยกับน้ำเต้าปูปลาสักหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะสำหรับสายเต้าปูปลาที่ขอมากันเนาะ ก็มีเวลามาเล่นให้เพื่อนได้ดูแล้วกันในช่วงดึกๆเนาะเพื่อนเนาะถ้าใครยังไม่หลับไม่นอนก็ช่วยมาดูหน่อยแล้วฝากกดไลค์ก็แชร์ผมด้วยแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะ <laughs> เอาวันนี้ผมก็มาลุยกันที่ค่ายอะไรค่าย UFAM26 นะ UFAM26 นั่นเองเนาะเพื่อนเนาะมาก็จะมาอยู่กับผมในช่วงดึกๆหน่อยแล้วกันเนาะวันนี้เนาะก็พอดี เพิ่งตื่น
ไก่
เลยเพื่อนเอ้ยเพิ่งตื่นนั่งถอนพอได้ที่ก็มาทำคลิปให้เพื่อนได้ดูสักหน่อยแล้วกันวันนี้เนาะ
เสือ ปลา
ก็เมื่อคืนก็จัดกิจกรรมไลฟ์สดกับ MJ ไปดึกเหลือเกินเมื่อคืนเนี่ย <laughs> จัดกิจกรรมไลฟ์สดกับ MJ ไปดึกเหลือเกินเมื่อคืนนะผมนะใครได้กิจกรรมยังไงใครได้เยอะเท่าไหร่เม้นมาบอกผมบ้างนะผมนะเม้นมาบอกผมบ้างนะว่าเมื่อคืนผมก็นั่งเฝ้านั่งเม้นอยู่ผมก็ไม่ได้เลยเพื่อนนะ <laughs> นั่งเฝ้านั่งโอนเงินนั่งเป็นแอดมินโอนเงินให้ผมขนาดผมร่วมสนุกด้วยผมก็ยังไม่ได้นะเพื่อนนะเมื่อคืนใครได้เท่าไหร่บ้างได้ยังไง
ปลา ไก่ ไก่
เม้นมาบอกผมด้วยนะเม้นมาบอกผมด้วยนะ <laughs> เอาแบ่งผมบ้างนะเพื่อนนะ มาเสียเวลาผมนะเราไปต่อนะเรามาลุยกันต่อแล้วกันมา กับเกมเต้าปูปลานะเพื่อนนะทุน 2,000 ครับผมนะทุน 2,000 แล้วกันกับเกมน้ำเต้าปูปลามา เราลุยกันสักหน่อยแล้วกันมาก็จะเล่นหน้าเดิมหน้าสเต็ปสไตล์เดิมๆนะเพื่อนนะก็จะมาวัดดวงกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะก็จะมาวัดดวงอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะมาไหมรอบนี้นะ มาเปิดมายังไงเสือกุ้งครับผมนะเอาดอกนี้
เสือ เสือ
ขาดทุนไปนะเพื่อนนะดอกนี้ขาดทุนไปนะ
กุ้ง
ดอกนี้ขาดทุนไหมผม เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายว่ามีดราม่าช่วงที่ว่าเล่นเสียบ่อยใช่ไหมเล่นเสียบ่อยก็มี FC มาเม้นบอกว่าเว็บเล่นยากอะไรมันไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆนะมันไม่เกี่ยวนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับคนที่เล่นมากกว่าเพื่อนนะคนเล่นมากกว่านะเพราะว่า บางทีผมก็เล่นได้บางทีผมก็เล่นได้ผมก็เล่นเสียใช่ไหมเพื่อนคนที่ติดตามผมบ่อยๆเขาจะรู้ดี ว่าส่วนใหญ่ผมจะ
ปู
ได้บ้างเสียบ้างนะผมก็เอาลงผมเอาลงทุกครั้งนะคลิปที่ได้บ้างเสียบ้างนะเพราะว่าผมก็เล่นครั้งเดียวผมเล่นครั้งเดียวผมก็เอาลงเลย
ปู กุ้ง
แต่บางทีก็อาจจะลงช้าไปนิดหนึ่งนะเพื่อนบางทีก็เมาติดเมาลืมบ้างงอกบ้างนะตื่นมาอีกทีก็มาลงไงเพื่อนนะ <laughs> อันนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนนะ แล้วพวกเวฟเขาเล่นปกตินะเพื่อนนะแต่ว่าเราต้องมีเทคนิคในการเล่นเนาะเพื่อนเนาะเราต้องมีเทคนิคในการเล่นเนาะ มา บางทีผมก็เสียวันหนึ่งผมก็เสียหมดนะทริปที่ลงไปผมก็เสียหมดเลยนะ วันนี้เพื่อนได้ดูไปนะว่าเสียมีเสียบ้างบางวันก็เสียหมดเลยเสียทั้งวันนะเพื่อนเสียทั้งวันนะแล้วแต่ดวงนะเพื่อนนะแล้วแต่ดวงนะแล้วแต่ดวงจริงๆนะเพื่อนบางวันก็ได้ทั้งวันเลย
น้ำเต้า ปู ไก่
บางวันก็เสียทั้งวันนะเพื่อนนะเหมือนมีพลังงานบางอย่างอะไรเนาะ <laughs> เหมือนมีพลังงานบางอย่างก็มาวะนะเพื่อนนะเอามาแล้วไปต่อแล้วกันนะเพื่อนนะอย่าไปเสียเวลาเลยก่อนนะเพื่อนนะเสียเวลาว่ะนะเพื่อนเรามาลุยกันต่อเลยนะมาลุยกันต่อเลยมาดอกนี้ว่ายังไงนะดอกนี้ว่ายังไงจัดมา มาไหม ปลากุ้ง
ปลา
ปู
กุ้ง
ครับผมนะโดนนะผมนะโดนคุ้มไหม
ปู
โอ้โหลบไป100นะเพื่อนนะ ลบไป100นะ <coughs> เกมน้ำเต้าทุกเกมที่ผมเล่นนะมานะผมยอมเกมน้ำเต้าปูปลาเกมนี้เกมเดียวนะเพื่อนนะ ผมพยายามเล่นให้ได้กำไรแบบ เยอะๆนะเพื่อนนะเหมือนพวกแบบเกมบาคาร่าหรือพวกเกมสล็อตอะไรต่างๆไฮโลต่างๆเนาะ ผมไม่ค่อยได้กำไรเลยนะสำหรับเกมน้ำเต้าปูปลาตัวนี้ผมยังไม่ค่อยได้กำไรมากเท่าไหร่เลยนะตั้งแต่ผมเล่นมานะ ก็ขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างนะเพื่อนนะเป็นเกมที่เล่นยากมากนะแต่ก็จะเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนๆก็บางคนก็
ปู กุ้ง ปู
ชอบน้ำเต้าปูปลาเพราะว่าทุกคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนเนาะอ่ะก็จะมาทำคลิปน้ำเต้าปูปลาให้เพื่อนได้ดูบ้างสายน้ำเต้าปูปลาเนาะแต่อาจจะเล่นแบบอาจจะไม่แบบ ได้ตามแบบที่เพื่อนต้องการอยากดูอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะว่าผมเล่นไม่ได้จริงๆนะ <laughs> ก็ผมเล่นไม่ได้จริงๆนะเพื่อนนะผมพยายามสุดแล้วครับผมฝีมือผมได้แค่นี้ครับผมนะอ่ะ เนี่ยดูไม้นี้จะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย ไก่น้ำเต้าปู
ปู
อ่ะ
ไก่
ก็โดนโต๊ดเป็น1ตัวโดนเต็งไป2ตัวนะรู้จะบวกไหมอ่ะก็ยังลบอยู่นะเพื่อนนะ
น้ำเต้า
ก็ยังลบอยู่นะไม่รู้ขนาดทบขึ้นแล้วเพื่อนเข้าแล้วมันไม่โดนนะเพื่อนนะมาเล่นยากนะเพื่อนเล่นยากอยู่เล่นยากอยู่ ผมก็จะเล่นแบบ สเต็ปของผมนี่แหละผมได้กำไรนิดหน่อยผมก็เอานะเพื่อนนะ ได้กำไรนิดหน่อยผมก็เอานะครับนะ ผมกลัวแต่จะไม่ได้แค่นั้นแหละ <laughs> ผมกลัวแต่จะไม่ได้แค่นั้นแหละเพื่อนเนาะ เอาเสือปูปลาสวยดีแบบนี้สวยดี
เสือ ปลา
คูณ10 ครับผมนะอ้าว
ปู
หวานเจี๊ยบกันอีกแล้วครับผมบวกมา700ผมรอบนี้ต้องบวกแน่นอนครับผมนะ บวกมาแล้วบวกมาแล้วผมบวกมา300ก็เอาบวกมา300ก็เอาผมพอได้ค่าเหล้าขาวถอนต่อ <laughs> มา <coughs> โอ้ย ไอเลยถูกไม้เดียวไอเลยว่าสั้นเนาะ อ่ะ มาเพื่อนเดี๋ยวผมขออีกรอบแล้วกันนะ มาเดี๋ยวขอรอบนี้รอบเดียวแล้วกันมาขออีกรอบแล้วกัน ผมเทคนิคผมสไตล์ผมจะไม่เล่นจะไม่ยอมให้หมดขาดทุนตลอดนะเพื่อนนะ
ปู
อ้าวสวยดีเพราะผมสวยอีกแล้วนะบวกอีกแล้วผมนะ
ไก่ ปลา
บวกมา600ผมนะ โอ้พอพี่น้องครับผมพอผมนะเพื่อนนะเอาซ้ำนี่ครับผมนะเอาแค่นี้ก็ดีเกินพอครับผมนะได้แค่นี้ก็ดีเกินพอแล้วครับผมนะดีกว่าเสียเนาะเพื่อนเนาะพอได้เล็มพอได้เล็มเนาะ โอเคผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปในครั้งต่อไปกับผมด้วยแล้วกันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวพอก่อนแล้วกันไปแล้วครับสวัสดีครับผม
ปู ไก่